มวยไทยครับสำหรับวันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ไปกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นศึกต่อชัยวัฒน์ของสจต้อยแปดริ้วชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับ
ครับ
คู่แรกเลยครับเปิดหัวเลยคู่พันมวยไทยของเรา ไปคู่นี้เป็นคู่ที่สามของรายการครับระหว่างวิษณุพร สจต้อยแปดริ้วนะครับชื่อเดิมเด่นสจต้อยแปดริ้ว
ครับ
เจอกับทางด้านดาราเดชนราตรีกุล ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
คู่นี้ มีปัญหา แต่จะมีปัญหาอย่างไรต้องติดตามครับเกมการชกจบลงในยกที่สาม
หลังๆนี่มีปัญหาบ่อยนะ
อ่าครับผม ก็ดูไปด้วยแล้วก็ลองคิดคิด พิจารณาไปด้วยนะครับว่า
ครับ
เกมการชกคู่นี้ จะตรงใจหรือจะคิดตรงกันหรือเปล่า
อ่าดูครับสตาร์ทยกแรกครับกางเกงแดงวิษณุพรครับหรือเด่น กางเกงน้ำเงินดาราเดชครับกรรมการชยุทธคำนเรศผู้ชี้ขาดบนเวที
ครับ
ขยับเข้าหาเลยครับแม่วิษณุพรเตะซ้ายเข้าไป แม่ทรงผมแกเรียบแป้เลยครับดาราเดช
<laughs>
ขยับเข้าหาครับดูกาดสูงด้วย
ครับ
อาวุธหนักครับทั้งคู่
สามไฟล์ล่าสุดของ วิษณุพรนะครับก็แพ้คะแนนให้กับเปาอินไพรอนันต์แพ้คะแนนให้กับต้นเพชรสวรโชติ แล้วก็มาชนะน็อก พยัคฆ์คำรณมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในยกแรกนะครับเมื่อวันจันทร์ที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ส่วนทางด้านของดาราเดชนราตรีกูลนะครับก็ ชนะคะแนนดาวเด่นลูกเมืองเพชรแพ้คะแนนให้กับดาวเด่นลูกเมืองเพชรอีกครั้งหนึ่งครับก็ แล้วก็มาไฟล่าสุดครับก็มาชนะน็อกเพชรเอกเกียรติวอสุรินทร์ครับในยกที่สองเมื่อวันศุกร์ที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่เวทีมวยลุมพินี
ครับ เอาละครับมาชมกันเลยครับคู่นี้จับตาดูดีๆนะครับ ในช่วงยกที่สามเนี่ยตอนนี้ดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันก่อนทั้งคู่มาฉายตั้งแต่ยกแรกครับ
แต่ขึ้นมาก็ดุกันเลยนะครับแม่วางแข้งซ้ายไปครับวิษณุพร
ขู่ไว้ก่อนนะหมัดขวา
ครับ ดาราเดชก็ไม่กลัวนะครับแม่พยักหน้าให้เข้ามาหา
เข้ามาครับเห็นทรงผมก็ร้องจากแล้วครับ
ครับหมด
<laughs> เรียบเลยทีเดียว
หมดยกแรกครับ สถานการณ์ก็ยังไม่มีอะไร
นะครับก็ยังดูชั้นดูเชิงกันไปครับ
นั่นแหละครับนั่งนิ่งเลยครับยังไม่ทำอะไรกอดอกดูครับ
แอร์เย็นครับที่นู่น
<laughs> นี่ครับพี่หญิงสยามครับอดีตนาวิกโยธิน
อ่า ผู้พันหยิก
<laughs> ชมยกที่สองครับ แม่พยายามต่อยหมัดครับวิษณุพรวางแข้งซ้ายดาราเดชต่อยขวาเตะขวาเอาคืน
ยิ้มด้วยดูครับจะสวนซ้ายอีกแล้ว เป็นฝ่ายเดินนะครับวิษณุพร
น่ากลางมือบอกไม่มีอะไร เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ขยับเข้าไปครับเนี่ย ลูกล่อลูกชนจะมี
อืมนี่แหละครับดาราเดชก็เตะขวาต่อยขวาครับ
ดู
ส่วนทางด้านของวิษณุพรนี่ซ้ายครับ
นี่โอ้ยแข้งขวา แม่ทักแรงเหลือเกินครับ ทักทายแรงเหลือเกินดูมีซ้ายบ้าง
แม่ยังดีครับยกกาดบังไว้ได้ครับดาราเดชไม่หมัดครับแม่จะตามด้วยแข้งซ้ายแต่ก็ยั้งไว้ได้ครับ
ดาราเดชนี่ดู ละครหรือเปล่าคุณชายดูทรงผมนะ
นั่นน่ะสิ
ดูครับมีหมัดรบกวนไว้ก่อนครับไม่ให้เข้า คนละทีครับคนละทีแลกกันไปก่อน แม่ โอ้โห้
โอ ย
แม่เล่นของแรงครับเล่นของแรง
หรือสีบทยานะ บทยาที่กระหม่อม
ครับ ค่อยๆขยับครับ ไม่ยังไม่รีบไม่ผีผามนะครับ นี่แหละครับเดินเข้ามาก็มีอาวุธดักไว้ก่อนวิษณุพร
ถือว่าเป็นมวยของโปรโมเตอร์นะครับวิษณุพร
ครับ ดาราเดชนี่ โอ้โหโอ้โหแข้งขวาครับ
ก็อยู่ในชุดขุนศึกตระกูลหยางเขานั่นแหละครับ
ครับของเสียหยางครับสุรพลนราติกุลหรือเสียหยางเสียงทอง
<laughs> เงาเสียงของสุรพลนราติกุล
อ่าสุสุสุรพลสมบัติเจริญนะ
สุรพลสมบัติเจริญผมก็ไป <laughs> หมดยกที่สองครับแหม
โอ้โหวันนี้นี่แถบเอเชียมาเยอะครับชาวต่างชาติ
ครับ
นี่จะเป็น ตะวันออกกลางหรือเปล่า
ครับหมดสองยกครับ ทางด้านของ วิษณุพรครับได้เปรียบอยู่ ห้าสี่ ครับมาชมยกที่สามครับยกนี้
ยกสุดท้ายครับ
ต้องดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ยมีศอกครับโอ้โหดาราเดชเอาแล้วครับเกมเริ่มเข้มข้นแล้วครับ เข้าแล้วปั้มวงในอยู่กันกลางเวทีครับสบายสบายครับกรรมการชัยยุทธ ไม่ต้องอะไรมากนี่แหละครับมาที่มุมของผู้สื่อข่าวแล้ว
เอาละครับมีหมัดซ้ายไม่โดนนะฮะดาราเดชตีหน้าขา
เอา
โอ้โหเฉียวไปหน่อยเดียวครับวิษณุพร เดินหน้าแทงเข่าซ้ายเข้าไป จังหวะนี้บิดมายังปล้ำกันอยู่แม่หลังติดเชือกครับดาราเดชโดนตี เอามีเด้งสวนเหมือนกันครับ ดูครับยังหาเหลี่ยมอยู่ครับนี่มีศอกครับพี่แป๊ะโอ้โห
โอ้ยแต่ก็ตามด้วยเข่าโต้ด้วยเข่าเหมือนกันวิษณุพร
ยอมกันที่ไหนครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับ จับตาดูดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ตอนนี้ยังสู้กันอยู่
เกมก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับ
กรรม ครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศนี่ส่องไว้ก่อนอย่าทำผิดกติกาก็แล้วกัน
โอ้โหคนละทีครับ อ้าวยังเดินครับดาราเดช
ค่อยๆมาครับกินมาทีละหน่อยตี สู้เข่ากันอยู่กลางเวทีไล่แขนโอ้โหแต่ก็คีบติดเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหวิษณุพรคีบติดแล้วครับ
ดาราเดชก็แม่สู้ครับ ดูครับจังหวะนี้ครับดูดีๆครับแม่
เอาล็อกบ้างแล้วยังไงโอ้โห
นี่แหละครับโอ้โห
ตามน้ำครับหลับเลย โอ้โห คาเชือกเลยครับพี่แป๊ะครับ
หัวนี่ลอดออกไปใต้เชือกเลยครับโอ้โห
โอ้โห
นั่นแหละครับกรรมการชัยยุทธต้องไปเอาฟันยางออกก่อนครับแล้วก็พยายาม ลุกครับพยายามบอกให้ลุกขึ้นมา แต่ตอนนี้บนล็อกนี่ก็มีการเสียงโวยวายใหญ่นี่ครับ
ครับลากมาก่อน
ดึงออกมาแล้วก็ชูมือเลยครับ ให้กับทางด้านดาราเดช นราตรีกุลครับเป็นฝ่ายชนะฟาวทางด้านของวิษณุพร สจต้อยแปดริ้วไปในยกที่สามครับ
ครับ คนนอนเป็นผู้ชนะ
อ่าครับนี่ครับ
โอ้โห ตามน้ำพอดีครับ
ครับเป็นจังหวะตามน้ำพอดีดูช้าๆครับ
นี่ครับจังหวะเดี๋ยวดูครับดาราเดชนี่สุดลงไป
อือหือดูครับ
เนี่ยโดนตัดล่างครับแล้วเสียหลักตามครับโอ้โหจังหวะนี้ เข่าเข้าไปเต็มคางเลยครับ
มันมันก็หลายมุมมองนะแต่จังว่าก้นก็ลงพื้นแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนมองมุมนี้นี่เหมือนโดน ตรงเหมือนว่าข้อนะฮะตรงข้อเท้าเข้าไป
ครับ
นะฮะ เข่าเนี่ยไปติดอยู่บนเชือก
เออ
นะฮะ
อาจจะเป็นตรงแข้งนะแข้ง
ใช่ครับบริเวณหน้าแข้งน่าจะไปโดนนะฮะ
โอ้โหแล้วตรงนั้นมันก็แข็งซะด้วยนะ นี่แหละครับก็ ต้องดูอีกทีนึงครับแต่ แต่ในเวทีเนี่ยไม่มีไม่มีเสียงโห่จากบนล็อกเลยนะ
ครับ
ทุกคนก็พอใจก็เนี่ยยินดีที่ว่า ตามกติกาอยู่แล้วครับ
ครับ